สวัสดีค่ะสวัสดีพี่นิวค่ะ
ครับสวัสดีนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับแฟนคลับแฟนช่องนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็เป็นทางช่องนิวพารวยนะครับวันนี้ที่มาถ่ายทำเนาะแล้วก็ น้องพารวยนิวพาโชคแล้วก็ดวงพารวยนะครับทางช่อง YouTube ของเรานะครับ ก็ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะครับผมวันนี้แอดมินนะครับผมจะมีแนวทางความฝันมาเล่าสู่ฟังนะครับ ฝันแปลกนะครับตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยฝันอย่างนี้สักทีเลยนะครับเป็นครั้งแรกที่ได้ฝันเห็นคุณตาคุณตาที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับฝันเมื่อคืนเนี่ย ก็เลยนั่งคิดทำไม มีเหตุผลอะไรเนาะทำไมถึงแกมาเข้าฝันนะนะเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยฝันเห็นแกตั้งทีตั้งแต่สมัยเด็กๆคุณตานี่เลี้ยงตั้งแต่อายุสองขวบกับคุณยายนะครับอยู่กับคุณตากับคุณยายตั้งแต่เด็กๆทีนี้
ค่ะ
เพราะอะไรถึงฝันวันนั้นไปดูดวง ทีนี้คนที่เขาดูดวงเขาบอกว่ามีคนตามอยู่ มีคนรูปร่างใหญ่เสื้อไม่ใส่ใส่กางเกงขาสามส่วนเป็นมัดหูก็เลยอ๋อก็เลยนึกได้ว่าเป็นตานะครับตานี่เสียไปตั้งแต่อายุประมาณ
ค่ะ
สิบเจ็ด สิบแปด นะครับเสียไปนานแล้วก็เกือบสิบปีได้แล้วนะครับผมไม่เคยฝันเห็นแกสักที หลังจากที่ไปดูดวงมาแล้วนะครับ พี่ก็สงสัยนะครับก็เลยสงสัยว่า ทำไมคุณตาถึงยังตามอยู่เพราะว่าเขาบอกนะเขาบอกว่ามีคนตามคุ้มครองอยู่ซึ่งน่าจะเป็นคุณตาแหละครับไม่มีใครหรอกถอดเสื้อคนตัวรูปร่างใหญ่ดำๆสักหน่อยนะนะครับแล้วใส่กางเกงวันนี้มีคุณตาคนเดียวใส่กางเกงตัวใหญ่หน่อยเป็นกางเกงสายรูดมัดนะนะทีนี้ก็เลยคิดตาอยากได้อะไรทำไมไม่ไปผุดไม่ไปเกิดเพราะว่าตั้งแต่
ค่ะ
เสียไปตั้งแต่ผมประมาณสิบหก สิบเจ็ดประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยอธิษฐานก่อนนอนอธิษฐานว่าให้ฝันเพราะว่าผมนอนมาหลายงวดแล้วนะที่ว่าผมไม่ได้ฝันแล้วก็ไม่มีแนวทางแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี เนาะก็เลยอธิษฐานให้แกมาเข้าฝันปรากฏว่าฝันจริงๆนะครับ ฝันว่าได้กลับไปบ้านหลังเก่าที่เคยอยู่กับคุณตาเป็นบ้านไม้ เป็นบ้านไม้นะครับผมตอนที่บ้านบ้านหลังใหม่เนี่ยเป็นบ้านเก่าที่แอดมินอยู่เนาะบ้านที่บุรีรัมย์นี่นะครับ
ค่ะ
เป็นบ้านไม้ที่ว่ายังไม่ได้บูรณะสร้างสร้างใหม่ขึ้นมานะครับผมเป็นบ้านหลังเก่าบ้านไม้นะครับคุณตาเนี่ยแกจะเป็นคนชอบทำสวน
ค่ะ
แกจะเขี่ยดินนะครับผมแกจะไปเขี่ยดินเขี่ยดินทำสวนคือแกอายุเยอะขนาดไหนแกก็ไม่เคยอยู่เฉยนะครับผม ทีนี้ก็เลยไปหาแกในความฝันนะตัวเองก็เป็นตัวเล็กๆนะไปถามแก ตามาอยู่อะไรตรงนี้
อืม
ทีนี้แกก็บอกว่า พูดภาษาเมืองกูนี่แหละเวลาแกพูดกับพี่นะแกบอกว่าแกหนาวอืมแกบอกว่าแกหนาว
ค่ะ อ๋อ
นี้ในความฝันผมก็ตกใจ
ค่ะ
ทีนี้ แกเป็นคนชอบเขี่ยดินใช่ไหมแกเอาคาดนะเขี่ยดินเขี่ยเขี่ยเสร็จแกก็เอาคาดมาวางป๊อกแล้วแกก็เอานิ้วแกนะเขียนกับดินเวลาแกเขี่ยดินแกจะนั่งนะนั่งนั่งแบบกับ กับม้ากับม้าดำไอ้ม้า ม้าที่เขาใช้ไม้ทำอ่ะแล้วแกก็เขียนเลขเออมานั่งแล้วแกก็เอานิ้วแกจิ้มลงไปดินเขียนเลขเจ็ดสอง
มานั่ง อ๋อค่ะ
แกก็บอกให้เอาตัวนี้ไปซื้อ แกบอกถูกแล้วให้ทำบุญให้ด้วยแกว่าอย่างนั้นนะครับในความฝัน
เพิ่นบอกพี่นิวเมื่อคืนนี่บ่
ใช่ ฝันเมื่อคืนเนี่ยครับผมก็ไม่เคยฝันอย่างนี้สักทีนะครับ ตั้งแต่จำความได้ก็เกือบเกือบสิบปีได้แล้วมั้งโอ้ยสิบปีกว่าแล้ว
คือบอกเพิ่นก็ตามคุ้มครองอยู่จั่งซี้นะค่ะเพิ่นเป็นห่วงบ่
ใช่ ก็มีอันมีหมอดูท่านหนึ่งเขาบอกว่าตายมีคนตามคุ้มครองอยู่คิดว่าน่าจะเป็นตาเพราะว่ารูปรูปในลักษณะที่เขาบอกมาเพราะว่าเขาไม่รู้จักตาอยู่แล้วเขาไม่รู้จักตาฝั่งทางแอดมินอยู่แล้วแต่เขาเอ่ยมาปุ๊บรู้เลยว่าเป็นคุณตานะครับ
ค่ะ
ทีนี้คุณตานั่นท่านเสียตอนอายุเจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่นะคะ
นะครับ แต่แปลกตรงที่แกเขียนลงดินให้นี่แหละแกเป็นคนชอบใช้คาดนะใช้คาดเขี่ยดินเขี่ยพวกขี้ดินกากไม้อะไรเงี้ยแล้วแกก็วางคาดป๊อก
ค่ะ อ๋อกวาดใบไม้จั่งซี้บ่
เออแล้วแกก็วางคาดป๊อกแล้วก็เขียนลงให้บอกให้เอาไปซื้อเอาตัวนี้นะครับ แกบอกว่าแกอยากได้บุญแต่ว่าผมน่าทำบุญให้แกแล้วผมไปถวาย
ผ้าไตร
เออไปถวายผ้าไตรให้แกแล้วนะครับ ก่อนที่จะฝันเมื่อคืนนี่แหละครับแต่ว่าไปดูดวงก่อนหน้านั้นไปดูดวงเสร็จเขาก็บอกเขาไปถวายผ้าไตรพอผมไปถวายผ้าไตรเสร็จผมก็มาฝันนี่แหละครับ ก็เลยว่าแปลกเลยอยากเล่าสู่ เอฟ ซี ฟังนะครับผมเพราะว่าไม่เคยฝันอย่างนี้สักทีนะครับ ก็ลองดูเป็นแนวทางความฝันเนาะเผื่อ เอฟ ซี จะได้โชคได้หมานด้วยนะครับ
ค่ะ บ่แม่นเพิ่นให้กลับกลับมาให้แนวทางเนาะเพิ่นเขียนให้เลยบ่ค่ะพี่นิว
ใช่ใช่เขียนให้เลย
อ๋อเพิ่นเขียนเลขให้
คุณตาเขียนให้เลยนะครับคุณตานี่แกเป็นคนขยันนะแกไม่ค่อยแกไม่อยู่เฉยหรอก
ค่ะ
อืมอายุเยอะแกจะเป็นคนรูปร่างตัวใหญ่ๆ คนกระดูกใหญ่ตัวหนาๆหน่อยนะครับอ้วน แกก็เลยบอกแกเขียนลงดินให้เจ็ดสองแกบอกให้ไปซื้อเอาแกว่าอย่างนั้นนะครับผม ถึงถึงถูกหรือไม่ถูกแอดมินก็ตั้งใจจะทำบุญให้แกอยู่แล้วนะครับผม
ค่ะ
ว่าแกก็เป็น ปู่ย่าตายายที่บ้านเนาะนะครับแกก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ แต่ก็ว่าอยากให้แนวทางที่แกแบ่งมาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี เนาะเผื่อจะได้โชคได้หมานกับกับคุณตานะครับ ส่วนคุณตาเนี่ยเสียชีวิตตอนอายุเจ็ดสิบสี่คนเสียก็ต้องเอาศูนย์ใส่เนาะแอดมินก็เลยตีเป็นศูนย์ เจ็ดสี่เนาะศูนย์เจ็ดสี่ หรือไม่ก็ศูนย์สี่เจ็ดนี่แหละครับ ศูนย์เจ็ดสี่นั่นแหละเพราะแกเจ็ดสิบสี่เนาะเป็นศูนย์เจ็ดสี่นะครับ
ค่ะ
ก็มีแค่นี้นะครับสองตัวนะครับ
มีแค่นี้บ่ค่ะ
ใช่แกเขียนให้ตัวเดียวในความฝันเป็นบ้านหลังเก่า
ค่ะฝันรอบ
บ้านหลังที่เคยอยู่ตั้งแต่สมัยเด็ก
ฝันรอบเดียวเลยบ่ค่ะพี่นิว
ๆใช่ฝันรอบเดียว
อืม
บ้านหลังนั้นมันมันก็เป็นบ้านไม้เนาะแล้วมันก็เก่าบ้านแต่สมัยเด็กๆตอนที่แอดมินยังเรียนอยู่ประถมก็อยู่กับแกนี่แหละ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ไปไหนมาไหนก็จะขอคอยขอแต่เงินแกเรื่อยนี่แหละนะครับก็เลยฝันเห็นแก
คือเพิ่นเพิ่นอยากได้บุญแม่นบ่ค่ะพี่นิวแต่ว่าพี่นิวเคยฝันเห็นเพิ่นดูบ่ค่ะ
ใช่ ไม่เคยครั้งแรก
ครั้งแรกเลยตั้งแต่เพิ่นเสียไปแม่นบ่ค่ะ
ครับเป็นเหตุผลเป็นอย่างนี้หรือเปล่าที่ว่าแกถึงไม่ไปไหนเพราะว่าตอนเด็กๆแกชอบ แบบทำอันนี้อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำทำบาปเอาง่ายๆทำบาปอืมทำร้ายสัตว์ฆ่าแมวฆ่าหมาอย่างเงี้ยครับ
ทำร้ายสัตว์
อืมมันก็เลยเป็นส่วนที่ว่าทำให้แกไม่ไปไหนหรือเปล่า อืมก็เลยตั้งใจจะเอาแนวทางมาแบ่งปันเนาะเผื่อ
เฮ็ดบุญเนาะ
เอฟ ซี ได้โชคได้หมานจะได้ทำบุญให้แกนะครับ
ค่ะ
อืมแกเขียนให้นะครับในความฝันตัวเลขนี่ค่อนข้างชัดเลยนะแต่ว่ามันมันไม่แดงหรอกมันไม่แดงมันเป็นเหมือนคนเอานิ้วไปวาดกับดินอ่ะเป็นแบบนั้นแหละอืม มันคน
เพราะอันนี้เขียนใส่ลงขี้ดินให้เลยบ่ค่ะ
เออเอานิ้วเขียนลงใส่ที่ดินอ่ะมันก็เป็นเหมือนที่เราเอานิ้วเขียนใส่ที่ดินปกตินั่นแหละแต่ตัวหนังสือนี่มันค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ค่ะ
เห็นเป็นตัว
อันเพิ่นเพิ่นได้เว้าหยังบ่ค่ะระหว่างที่เขียนอยู่จั่งซี้ค่ะ
แกก็บอกตัวนี้ ตัวนี้ไปซื้อเอาเออ
อ๋อบอกว่าตัวนี้ ค่ะ
ถูกแล้วทำบุญให้กูด้วยแกว่าอย่างนี้
อืม
แต่ว่าปกติแกจะพูดมึงกู
ค่ะ
ครับคนสมัยก่อนเนาะ
ที่แม่นเพิ่นอยากได้บุญนำเนาะค่ะเนาะ
มันสิบกว่าปีได้แล้วนะเพราะว่าแกเสียไปแต่ประมาณ สิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดประมาณเนี้ยสิบเจ็ดย่างสิบแปดประมาณนี้แหละครับ อืมตอนนี้แอดมินก็โอ้ยสิบปีแล้ว
พี่นิวก็เลยเอาอายุเพิ่นนำเนาะ
ใช่
อายุเพิ่นเจ็ดสิบสี่ปี
ใช่
พี่นิวก็เลยเอาศูนย์ใส่เนาะค่ะ
ใช่ ครับ อืมแต่ว่าจะจะถูกไม่ถูกเดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีเนาะเกเกเกพี่ฝันอย่างนี้ก็เล่าตามไปความฝันนะครับผม
ค่ะ
แต่ว่าอีกในลักษณะหนึ่งที่แอดมินฝันน่ะถ้าฝันว่า เลขออกตัวนี้อย่างนั้นก็แม่นเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าฝันว่าเลขจะออก ถ้าเขามาบอกว่าจะออกตัวนี้แหละบางทีก็ไม่ถูกนะครับแต่ถ้าฝันว่าเลขออกเลยนะจะถูกนะครับ มันแล้วแต่ละทิวแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
บางคนฝันว่าเลขออกบางทีก็ไม่ออกนะครับ อันนี้คุณตาเขียนให้มาเจ็ดสองนะครับ
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะโปรดใช้วิจารณญาณ
คิดว่าเออคิดว่าน่าจะเป็นล่างเพราะว่าแกเขียนให้ลงดิน
ค่ะ
อืมคิดว่าจะเป็นล่าง น่าจะเป็นล่างเนาะแกเขียนให้เจ็ดสองเขียนลงดินนะ
อืม
เนาะลงดินนี่คือต่ำเนาะ
ค่ะ
ส่วนส่วนศูนย์เจ็ดสี่เป็นอายุของของคุณตานะครับ ก็แล้วศูนย์ใส่เป็นศูนย์เจ็ดสี่นะครับ
ค่ะแต่มีแค่สองตัวเท่านี้เนาะค่ะเนาะ
มีสอง ใช่มีสองตัวนะครับมีเจ็ดสองกับศูนย์เจ็ดสี่นะครับ
ค่ะ
ชอบชอบทั้งสองตัวเลยนะครับ
วันนี้ก็
อืม
ขอขอบคุณพี่นิวนะคะสำหรับแนวทางที่มาแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะ
ครับ
ก็ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะเพื่อพี่นิวนี่ฝันดีอีกนะคะ
ครับ ครับเผื่อใกล้ๆวันเกมาเข้าฝันอีกหรือว่ามีแนวทางจะมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมอีกเนาะก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับผมเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะพลาดแนวทางนะครับเผื่อมันเผื่อแกมาเข้าฝันในโค้งสุดท้ายแล้วมันถูกไอ้ตัวโค้งสุดท้ายนะ
ค่ะก็ขอขอบคุณพี่นิวมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางความฝันของแอดมินนะครับผมเนาะฝันเมื่อคืนก็เลยอยากนำมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องนะครับผมก็มีเจ็ดสองที่คุณตาเขียนให้นะครับแล้วก็ศูนย์เจ็ดสี่นะครับถ้ายังไงงวดนี้ก็จะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้กับคุณตานะครับผม ท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ